ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Wuthering Waves ช่วงนี้ก็มีผู้เล่นเนี่ยถามผมมามากมายเลยนะครับผมว่าตัวละคร Jinhsi เนี่ยเราควรที่จะปลดกลุ่มดาวที่ 1 หรือว่าอาวุธประจำตัวดีนะ ส่วนผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะถามว่าตัวละครตัวนี้ในแพทช์ 2.0 เนี่ยมันยังน่าสุ่มหรือเปล่า ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเลยกันนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยกลุ่มดาวที่ 1 หรือประจำตัวดี ส่วนถ้าใครที่ปลดกลุ่มดาวที่ 1 ของตัวละคร Jinhsi ไปแล้ว วางแผนที่จะปลดกลุ่มดาวเพิ่มเนี่ยมันมีกลุ่มดาวไหนที่คุ้มค่าบ้างสำหรับตัวละครตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ได้เลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง หรือว่าต้องการเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเราเติมเองเนี่ยผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdomtopup.com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ Wisdom Top Up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่คำถามแรกก่อนเลยกันนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งมาเริ่มเล่นใหม่ในแพทช์ 2.0 เนี่ยตู้ตัวละครท่านเจ้าเมืองกับตู้ตัวละครล็อกเซียเนี่ยเปิดใครดี ผมก็จะแนะนำอย่างนี้นะครับผมว่าถ้าเปิดได้เพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเปิดท่านเจ้าเมืองเถอะครับยังไงก็คุ้มนะ ทีนี้ถ้าคนที่เปิดตัวละครท่านเจ้าเมืองตั้งแต่ตอนที่ตัวละครตัวนี้มาครั้งแรกในแพทช์ 1.1 เนี่ยระหว่างอาวุธประจำตัวของตัวละครตัวนี้กับกลุ่มดาวที่1เนี่ยเราควรที่จะเลือกเปิดอะไรดี ก่อนที่เราจะไปให้คำตอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของอาวุธประจำตัวแล้วก็กลุ่มดาวที่ 1 กันก่อนแล้วกันว่า ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรจากอาวุธประจำตัวแล้วก็กลุ่มดาวที่ 1 บ้าง มาเริ่มกันที่อาวุธประจำตัวกันก่อนนะครับอาวุธประจำตัวเนี่ยถ้าเราเปิดมาเราจะได้ ATK ที่ 587 หน่วยแล้วก็ได้ cri rate มาที่ 24.3%ส่วนความสามารถของอาวุธประจำตัวเนี่ยเพียงแค่เราสวมใส่เราก็จะได้รับโบนัสทุกธาตุ 12% ส่วนความสามารถด้านล่างนะครับ เมื่อเราทำการใช้ Intro Skill เข้ามาในสนามเนี่ย เราก็จะได้รับโบนัส Damage Resonance Skill เพิ่มขึ้น 24%เป็นระยะเวลา 12 วินาที และความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการใช้ Resonance Skill เนี่ย เราก็จะได้รับโบนัส Damage Resonance Skill เพิ่มขึ้นอีก 24%เป็นระยะเวลา 12 วินาที คือพูดง่ายๆอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเมื่อเราสวมใส่แล้วเราทำการใช้สกิล Intro เข้ามาในสนาม แล้วก็ใช้สกิล E เนี่ยเราก็จะได้รับโบนัส Resonance Skill นะครับรวมๆกันแล้วจะอยู่ที่ 48%ด้วยกัน ความสามารถของกลุ่มดาวที่1นะครับเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ เมื่อตัวละคร Jinhsi เนี่ยทำการโจมตีตอนที่น้องอยู่ในโหมดมังกรนะครับเป็นการโจมตีปกติหรือว่าตอนที่อยู่ในโหมดมังกรแล้วก็ทำการใช้สกิล E เนี่ยตัวละครตัวนี้จะได้รับ stack มานะครับผม1 stack นะ ซึ่งจะสามารถทำการเก็บได้สูงสุดที่4 stack และภายใน 6 วินะครับผมถ้าเรามี stack นี้แล้วก็ทำการกดใช้สกิล E เพื่อทำการยิง beam แบบพิเศษเนี่ยมันจะนำ stack ที่เราทำการเก็บมานะครับผมก็ถ้าเรามีทั้งหมด4 stack เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความแรงของสกิล E แบบพิเศษได้สูงสุดที่ 80%ด้วยกันนะ เพราะ1 stack มันจะเพิ่ม 20%นะครับ และเราจะสามารถทำการเก็บได้4 stack เนี่ย นั่นก็หมายความว่าสกิล E จะแรงขึ้นถึง 80%เลยนะครับ มันก็เลยเป็นกลุ่มดาวที่ช่วยเพิ่ม damage ได้เยอะมากๆ ผมก็จะขอตอบแบบไม่ลังเลเลยนะครับ ให้เลือกอาวุธประจำตัวนะ เพราะอาวุธประจำตัวเนี่ยถ้าไปเทียบกับอาวุธจากตู้ถาวรแล้วความแรงมันต่างกันอยู่ที่ประมาณ 18%เลยซึ่งมันก็จะใกล้เคียงกับการปลดกลุ่มดาวที่1นะครับ การมีกลุ่มดาวที่ 1 กับไม่มีเนี่ย เรื่อง damage มันก็จะแรงต่างกันอยู่ที่ประมาณ 15%นะครับ แต่ถามว่าทำไมผมถึงเชียร์ให้เปิดอาวุธประจำตัวเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ 2 อย่างด้วยกัน เหตุผลอย่างแรกนะครับตู้อาวุธของเกมนี้เนี่ยมันไม่มีทางหลุด rate นะ อยู่ที่ว่าเราจะได้ลึกหรือว่าได้ไวส่วนอย่างที่2เนี่ยเมื่อเราได้อาวุธประจำตัวมาแล้วมันจะช่วยเราสามารถ balance ค่า cri rate แล้วก็ cri damage ให้กับตัวละครตัวนี้ได้ดีมากๆ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาวุธของนายพลจิยานแล้วก็ไปใช้อาวุธ 5 ดาวจากตู้ถาวรที่มันให้มาเพียงแค่ ATK แล้วก็ ATK เปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกได้เลยนะครับผมว่าปั้น stack ยากมากๆ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงอาวุธ4ดาวเลยนะครับ damage เนี่ยหายไปเยอะมากๆส่วนเหตุผลที่ผมไม่แนะนำให้สุ่มกลุ่มดาวที่1เนี่ยก็เพราะว่ากลุ่มดาวนะครับมันก็เหมือนกับการเปิดหาตัวละครนะ ถ้าเกิดว่าเราหลุด rate เราต้องเสียถึง 2 ทองนะครับเพื่อที่จะได้กลุ่มดาวที่1นะตีในแง่ความคุ้มค่าแล้วยังไงอาวุธประจำตัวก็คุ้มค่ามากกว่า ทีนี้มาที่คำถามต่อไปกันนะครับถ้าเกิดว่าเราปลดกลุ่มดาวที่ 1 มาแล้วเนี่ยและเราต้องการปลดกลุ่มดาวเพิ่มให้กับตัวละครตัวนี้มีกลุ่มดาวไหนที่คุ้มค่าบ้างเรามาดูความสามารถของกลุ่มดาวที่ 2 กันว่าน่าปลดไหมความสามารถของกลุ่มดาวที่2เนี่ยเวลาที่ตัวละครตัวนี้ไม่ได้อยู่ในการต่อสู้เกจ Forte Circuit นะครับผมบนหลอดเลือดตัวละครเนี่ยมันก็จะเต็มให้เราทันที 50 แต้มนะครับแต่ว่าฟังดูเหมือนจะดีซึ่งตอนที่ตัวละครตัวนี้เข้ามาแรกๆเนี่ยผมก็คิดว่ากลุ่มดาวนี้น่าจะเป็นกลุ่มดาวที่โกงมากๆแต่พอเอาไปเล่นจริงๆแล้วนะครับเราจะสามารถใช้ความสามารถของกลุ่มดาวที่ 2 ได้เพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นนะเพราะถ้าเราต้องการที่จะใช้รอบที่2เนี่ยในโหมดหอคอยมันจะไม่ได้นะครับเพราะว่าเงื่อนไขของกลุ่มดาวนี้เนี่ยก็คือการออกจากการต่อสู้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราอยู่ในโหมดหอคอยเนี่ยเราก็จะอยู่ในการต่อสู้ตลอดเวลานะเพราะกลุ่มดาวนี้ถ้ามองในแง่การเพิ่ม damage เนี่ยแทบจะไม่เพิ่มเลยนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มดาวที่ไม่คุ้มมากๆถ้าจะเปิดมากลุ่มดาวที่ 2 ผมแนะนำว่าหยุดกลุ่มดาวที่ 1 จะดีกว่าต่อไปกลุ่มดาวที่ 3 ของตัวละคร Jinhsi เนี่ยความสามารถแบบสั้นๆง่ายๆเลยก็คือทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้ทำการใช้สกิล intro เข้ามาในสนามเขาจะได้รับ buff ATK เพิ่มขึ้น 25% เป็นระยะเวลา 20 วินาที ซึ่งไอ้ buff ตรงนี้จะสามารถทำการ stack ได้สูงสุดที่ 2 ครั้ง นั่นก็หมายความว่ากลุ่มดาวนี้ตัวละคร Jinhsi จะสามารถเพิ่ม ATK ได้สูงสุดที่ 50% นะ มันก็เลยเป็นกลุ่มดาวที่ช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวละครตัวนี้ได้สูงถึง 22% นับมาจากกลุ่มดาวที่ 1 นะครับก็เป็นหนึ่งกลุ่มดาวที่ผมแนะนำเลย ต่อไปกลุ่มดาวที่ 4 เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับทุกครั้งที่ตัวละครตัวนี้ใช้สกิล ulti หรือว่าสกิล E แบบพิเศษเนี่ยจะทำให้ตัวละครทั้งหมดในทีมนะครับผมได้รับโบนัส damage ธาตุ 20%เป็นระยะเวลา 20 วินาทีด้วยกัน ก็เป็นกลุ่มดาวที่ช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวละครตัวนี้เพิ่มขึ้น 10%นะครับแต่ว่ามันจะเป็นกลุ่มดาวในการช่วยเพิ่ม damage ให้เพื่อนร่วมทีมมากกว่าต่อไปกลุ่มดาวที่ 5 นะครับ กลุ่มดาวที่ 5 เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะ จะเป็นการทำให้สกิล ulti ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมี damage แรงเพิ่มขึ้นอีก 120%ก็เป็นกลุ่มดาวที่ฉีกมาเลยนะครับถ้าเรานับตั้งแต่กลุ่มดาวที่ 0 กับกลุ่มดาวที่ 5 เนี่ย damage ที่ตัวละครตัวนี้จะทำได้เพิ่มขึ้นถึง 74%เลย และสุดท้ายกลุ่มดาวที่ 6 นะครับกลุ่มดาวที่ 6 เอาแบบสั้นๆนะครับผมมันจะทำให้สกิล E แบบพิเศษเนี่ยมี damage เพิ่มขึ้น 45%แล้วก็จะทำให้ตัวคูณเวลาที่เราใช้แต้มนะครับผมแต้มที่เป็นแต้ม Forte Circuit ที่เราจำเป็นต้องเก็บให้เต็มเพื่อให้สกิล E แบบพิเศษเนี่ยแรงขึ้นนะครับมันจะทำให้ตัวคูณตรงนั้นเนี่ยแรงเพิ่มขึ้นอีก 45%ด้วยกันนะคือพูดง่ายๆถ้าเราปลดกลุ่มดาวนี้มานะครับเทียบกับตัวละคร Jinhsi C0 เนี่ยมันจะทำให้ตัวละครตัวนี้มี damage เพิ่มขึ้นที่ 109%เลยเพราะงั้นสำหรับคนที่ต้องการที่จะปลดกลุ่มดาวนะครับแนะนำมากๆก็จะเป็นกลุ่มดาวที่ 1 กลุ่มดาวที่ 3 กลุ่มดาวที่ 5 แล้วก็กลุ่มดาวที่ 6 นะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาถึงกลุ่มดาวที่ 5 แล้วเนี่ยก็ไปถึงกลุ่มดาวที่ 6 เถอะครับเพื่อความสามารถขั้นสุดของตัวละครตัวนี้ทีนี้ก็ถึงเวลาในการมาอัปเดตไกด์การเล่นตัวละครท่านเจ้าเมืองในแพทช์ 2.0 นะครับเผื่อว่าใครขี้เกียจย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมที่เคยได้ไกด์ตัวละครตัวนี้ว่าเล่นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ในคลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สิ่งที่เราควรรู้กันก่อนเลยกันสำหรับเรื่องแรกเกี่ยวกับตัวละคร Jinhsi ที่เราควรรู้เนี่ยก็คือทุกครั้งที่ตัวละคร Jinhsi ทำการใช้สกิล E แบบพิเศษไปแล้วนะครับเราจะสามารถทำการสลับตัวละครตัวถัดไปเข้ามาในสนามได้ในทันทีนะครับโดยที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการเก็บเกจ Forte Circuit เลยซึ่งการที่ตัวละคร Jinhsi จะสามารถทำการสลับตัวโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งเกจในการสลับตัวแบบนี้เนี่ยข้อดีแรกก็คือจะทำให้ combo rotation ของตัวละครตัวนี้นะครับผมลื่นไหลมากๆเพราะเราไม่จำเป็นต้องรอเหมือนตัวละคร main DPS ตัวอื่นนะครับที่เราจะสลับไปที่ตัว support ก็ต้องเก็บเกจให้เต็มก่อนคอยสลับไปนะแต่ว่าถ้าเจ้าเมืองเนี่ยฉีดเสร็จก็สลับได้เลยนะครับและถ้าเรามีเกจในการสลับตัวเต็มนั่นก็หมายความว่าเราจะสามารถสลับไปที่ตัวอื่นแล้วก็สลับมาที่ตัวละครท่านเจ้าเมืองแล้วก็สลับไปที่ตัวละครตัวอื่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับจะทำให้ตัวละครตัวถัดไปเนี่ยได้ใช้สกิล intro skill ถึง 2 ครั้งเลยนะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละครับผมว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบไหนสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เรื่องที่ 2 ก็คือตัวละคร Jinhsi เขาจะมีรูปแบบการเล่นการวน rotation อยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะปัจจุบันนี้นะครับแบบการเล่นปกติไม่นับ Quick Swap นะรูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นการเล่นตามปกติเลยนะครับเริ่มที่ตำแหน่ง support สลับไปที่ตำแหน่ง sub DPS แล้วคอยสลับมาที่ตัวละคร Jinhsi นะซึ่งการเล่นรูปแบบนี้นะครับมันจะทำให้ตัวละครท่านเจ้าเมืองเนี่ยการฉีดสกิล E ในครั้งแรกไม่แรงนะครับเพราะเกจ Forte Circuit เนี่ยมันจะยังไม่เต็มนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณครึ่งหลอดนะแต่มันก็จะมีข้อดีตรงที่หลังจากวน rotation รอบที่ 2 ไปแล้วเนี่ยเกจในการฉีดของตัวละคร Jinhsi ตั้งแต่รอบที่ 2 เป็นต้นไปมันก็จะเต็มหรือไม่ก็เกือบเต็มแล้วนั่นเองนะครับส่วนรูปแบบในการเล่นแบบที่2นะครับก็คือให้เราเริ่มด้วยตัวละคร Jinhsi ก่อนเลยนะครับทำการเล่นตัวละครตัวนี้จนกว่าเราจะสามารถใช้สกิล E แบบพิเศษได้นะพอเราฉีดสกิล E แบบพิเศษเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการสลับไปเริ่มที่ตัวละคร support นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็เล่นตัวละคร support ให้เกจเต็มสลับไปที่ตัวละคร sub DPS เล่นตัวละคร sub DPS ให้เกจเต็มแล้วก็สลับมาเริ่มที่ตัวละครท่านเจ้าเมืองใหม่นะซึ่งการมาเริ่มใหม่ในรอบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละคร Jinhsi นะครับจะสามารถทำการเก็บเกจ Forte Circuit เต็มได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่งทั้ง 2 รูปแบบนี้นะครับก็จะใช้เวลาในการจบหอคอยไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะก็เลือกเอาว่าเราต้องการที่จะเล่นตัวละคร Jinhsi ในรูปแบบการวน rotation แบบไหน ให้ตัวละคร Jinhsi เริ่มก่อนหรือว่าให้ตัวละคร support เริ่มก่อนนะครับอันนี้ก็ตามใจเราเลย แต่ไม่ว่าเราจะเล่นรูปแบบไหนในปัจจุบันตัวละครตัวนี้การเล่นวน combo แบบปกติเนี่ยก็ยังสามารถจบหอคอยได้แบบเวลาเหลือๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันในส่วนของการจัดทีมกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งตัว support กันก่อนเลยแล้วกันนะตัว support ที่ตัวละคร Jinhsi จะสามารถใช้ได้นะครับตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างชอนคีเปอร์นะครับชอนคีเปอร์เนี่ยจะมีข้อดีก็คือจะสามารถทำการ buff cri rate cri damage ให้กับเราได้นะตรงนี้ถ้าใครปั้นตัวละครท่านเจ้าเมืองที่ cri rate น้อยๆเนี่ยสามารถเลือกใช้ตัวละครอย่างชอนคีเปอร์ได้ตัวเลือกที่ 2 ที่สามารถเอามาเล่นกับตัวละคร Jinhsi ได้ดีเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกอย่างเวอรีนานะครับมีความสามารถในการ buff damage ทุกธาตุนะครับผมให้กับตัวละครในทีมนะอีกทั้งตัวละครตัวนี้ก็ยังมีความสามารถในการทำ damage นอกสนามจาก skill ulti ด้วยก็เลยเป็นตัวเลือกที่ดีในการนำมาเล่นกับตัวละครท่านเจ้าเมืองตัวเลือกที่3นะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างไปจือนะครับไปจือเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่จะมีความสามารถคล้ายๆกับเวอรีนาเลยนะที่จะสามารถ buff โบนัส damage ให้ทีมได้นะครับเพียงแต่ว่าจะ buff ได้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งแล้วก็จะมีความสามารถในการทำ damage นอกสนามได้เหมือนกันและตัวละครตัวนี้ก็เป็นธาตุน้ำแข็งก็จะช่วยในการเก็บเกจ Forte Circuit ได้ไวขึ้นนิดหนึ่งนะครับทีนี้ต่อไปเรามาดูกันที่ตำแหน่ง sup DPS กันบ้างก็ตอนนี้ต้องขอบอกไว้เลยแล้วกันนะครับผมว่าตัวละคร Jinhsi เนี่ยยังไม่มี sup DPS ประจำตัวนะครับเจอจื้อเนี่ยถึงแม้ว่าจะเอามา sup แล้วดีที่สุดก็ตามแต่ว่าตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ sup เฉพาะทางของตัวละครท่านเจ้าเมืองนะตัวละครตัวนี้เอามา sup เพื่อตัวละครชาลอตโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ว่าท่านเจ้าเมืองเนี่ยต้องรอต่อไปนะครับต้องรอตัวละคร sup ที่มีความสามารถในการเพิ่ม damage resonance skill นะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการเพิ่มโบนัส damage ธาตุแสงนะนั่นถึงจะนับว่าเป็นตัวละคร sup DPS ประจำตัวของท่านเจ้าเมืองนะครับดีรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างยินหลินนะครับถึงแม้ว่ายินหลินจะไม่มีความสามารถในการ buff damage skill E ให้แรงขึ้นนะแต่ว่าก็ยังมีความสามารถในการ buff ulti อยู่นะครับซึ่ง ulti ของตัวละคร Jinhsi เนี่ยก็ไม่ใช่เบาๆเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีความสามารถในการทำ damage นอกสนามจาก mark ที่ตัวละครตัวนี้แปะไว้ด้วยก็จะช่วยในการเติมเกจให้กับตัวละคร Jinhsi ได้ดีมากๆทางเลือกรองลงมาเนี่ยผมให้ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวละครอย่างเต๋าฉีลูมิแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้ได้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นคุณลุงผมฟ้าคนนี้เลยนะครับก็จะมีข้อดีแตกต่างกันออกไปนะคุณลุงผมฟ้าเนี่ยก็จะช่วยในทางด้านการเก็บเกจนะครับ Forte Circuit เพราะว่าเพียงแค่วางเสาก็จะสามารถทำการสลับตัวได้แล้วส่วนตัวละครอย่างเต๋าฉีแล้วก็ตัวละครอย่างลูมิเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีความสามารถในการช่วยเก็บเกจนะครับแต่ว่ามีความสามารถในการ buff Resonance Skill นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้ไม่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวละครไหน4ดาวในการ sup ให้ตัวละครตัวนี้เนี่ย damage ที่ออกมาจาก skill E ของตัวละครท่านเจ้าเมืองมันก็จะใกล้เคียงกันทีนี้มาดูกันในส่วนของเซต Echo กันบ้างเพราะว่าใน patch ใหม่ 2.0 เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตเซต Echo ธาตุแสงอันใหม่เข้ามา 1 เซตนะมาดูกันว่าท่านเจ้าเมืองเนี่ยควรจะเปลี่ยนไปใช้ไหมหรือว่าใช้อันเดิมดีอยู่แล้วซึ่งความสามารถของเซต Echo อันเดิมนะครับถ้าเราทำการใส่ 2 เซตเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัสธาตุแสงมา 10%ส่วนการใส่ 5 เซตเนี่ยเวลาที่เราทำการใช้ Intro Skill เข้ามาในสนามเราก็จะได้รับโบนัสธาตุแสงมา 30% ก็เป็นเซตที่เพิ่ม damage ธาตุแสงให้กับตัวละครท่านเจ้าเมืองได้สูงสุด 40%โดยที่เงื่อนไขในการใช้งานเซตนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับเพียงแค่ใช้ Intro Skill เท่านั้นสำหรับความสามารถของเซตแสงอันใหม่นะครับก็ถ้าเราทำการใส่ 2 อันเนี่ยเราก็จะได้รับโบนัส damage ธาตุแสงบวก 10%ตรงนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ 5 อันเนี่ยความสามารถตรงนี้จะแตกต่างกันแล้วนะครับก็เวลาที่เราทำการใส่เซตแสงครบ 5 อันแล้วเราทำการโจมตีด้วย Spectro Damage ที่เป็นแบบ Fizzle นะครับผมเราจะได้รับ cri rate มาฟรีๆ 20%ซึ่งไอ Fizzle Damage ตรงนี้นะครับในเกมตอนนี้เนี่ยมีเพียงแค่ตัวละครอย่าง MC ธาตุแสงที่สามารถทำได้ ก็จะทำได้จากสกิล Forte Circuit แล้วก็สกิล ulti ของตัวละคร Rover ธาตุแสง ซึ่งตัวละครในอนาคตที่จะสามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างฟีบี้นะครับที่จะเข้ามาในแพทช์ 2.1 แต่ไม่รู้ว่าจะมาในครึ่งแรกหรือว่าครึ่งหลังนะ ก็นอกจากความสามารถในการเพิ่ม cri rate 20%แล้วเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการเพิ่ม Spectro Damage อีก 15%ด้วยนะครับซึ่งถ้าเรามาดูกันแล้วเทียบกันดูแล้วเนี่ยตัวละครท่านเจ้าเมืองควรจะต้องเปลี่ยนเซตหรือเปล่า ผมก็ตอบได้เลยนะครับผมว่าไม่นะครับใช้เซตเดิมดีอยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นลำดับความสำคัญในการอัพสกิลนะครับ ลำดับแรกก็จะเป็น Forte Circuit นะครับผมแล้วก็อัพขั้น 2 ขั้น 3 ไปด้วยนะ ก็สกิลแบบพิเศษเนี่ยมันจะแรงไม่แรงมันก็ขึ้นอยู่กับเลเวลสกิล Forte Circuit ตรงนี้นี่แหละครับ ตามต่อด้วยสกิล ulti นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายที่ Resonance Skill ทีนี้ถ้าที่อัพสกิลเราเหลือเนี่ยคอยไปอัพ Intro Skill หรือว่าอัพ Normal Attack ก็ได้นี่ตามใจเราเลยนะ และปิดท้ายนะครับผมก็ขอแนะนำเกี่ยวกับการทำค่า status ของตัวละครท่านเจ้าเมืองสักหน่อยละกันท่านเจ้าเมืองเนี่ยเป็นตัวละครที่คอร์ส3นะครับเราจะสามารถใส่ได้หลายรูปแบบเลยนะครับแต่ว่าที่แรงที่สุดเนี่ยก็จะเป็น ATK บวกกับ Spectro Damage นะแต่ว่าความแรงเนี่ยต่างกันประมาณ 1%นะครับไม่ต้องไปซีเรียสเพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็นโบนัสธาตุแสง 2 อันก็ได้โบนัสธาตุแสงคู่ ATK หรือว่า ATK ATK 2 อันไปเลยก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าออฟลองอันไหนมันดีกว่ากัน ก็ตรงนี้นี่แหละครับผมเราต้องมาดูการทำค่า status ของตัวละครท่านเจ้าเมือง ก็สำหรับท่านเจ้าเมืองนะครับ ATK ที่ผมแนะนำขั้นต่ำก็ควรจะอยู่ที่ 2,000 นะ ส่วน cri rate cri damage เนี่ยตรงนี้สำคัญเลยนะครับ cri rate ถ้าเป็นไปได้ทำให้สูงๆจะยิ่งดีเลยนะครับ เพราะว่า damage ของท่านเจ้าเมืองเนี่ยมันจะเป็น damage ตุ้มเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสกิล ulti แล้วก็สกิล E ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ติดคริขึ้นมานะครับบอกได้เลยว่าเบาหวิวนะเผลอๆเราอาจจะต้องทำการรีเพื่อเริ่มเล่นห้องนั้นใหม่เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เราจบหอคอยไม่ทัน เพราะตรงนี้ในส่วนของ cri rate เนี่ยผมแนะนำว่าขั้นต่ำที่ 75%นะครับผมอาจจะ 80 เลยก็ดีเหมือนกันนะเพราะผมทำ 84%เนี่ยบางครั้งก็มีโอกาสไม่ติดครินะครับถ้าผมไม่ได้เอาไปเล่นกับชอนคิปเปอร์ที่มีความสามารถในการเพิ่ม buff cri rate ให้เราส่วน cri damage ก็เอาตามที่ไหวเลยนะครับผมว่าเราจะสามารถดันถึงไหนนะ ทีนี้ stat ที่สำคัญมากๆเหมือนกันก็จะเป็นเรื่อง Energy Regen นะครับคือตัวละครท่านเจ้าเมืองเนี่ยถึงแม้ว่าสกิล ulti มันจะไม่ได้แรงเท่าสกิล E ก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับผมว่าสกิล ulti มันก็ขึ้นหลักแสนได้ง่ายๆเหมือนกัน เพราะการวนต่อ1 rotation ถ้าเราจะสามารถใช้สกิล ulti บวกกับสกิล E แบบพิเศษได้พร้อมกันด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้ตัวละครตัวนี้มีสกิล ulti มาทุกรอบเนี่ยอาจจะต้องทำค่า Energy Regen อยู่ที่ประมาณ 130 บวกบวกๆได้เลยนะครับ 130ถึง135 นะครับถ้าเราต้องการให้ ulti ได้ทุก rotation นะแต่ถ้าอยู่ที่ประมาณ 120 เนี่ย3 rotation เราก็จะ ulti ได้ประมาณ2 rotation ก็ถือว่าดีแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลือกเอาว่าเราต้องการให้มันได้ทุก rotation หรือเปล่าหรือว่า ulti ครั้งหนึ่งเว้นครั้งหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็ตามแต่เราเลยนะก็เป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นี่แหละครับผมเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ